เปิดข้างลากไซสไลด์จอน <laughs> คือว่าคือว่าเอาอีดีเด้เปิดข้างลากไส้สไลด์จอนเนี่ยนี่เห็นว่านี่ เห็นว่าเปิดข้าง ลากไส้สไลด์จอนเห็นว่า อ่า มาเดี๋ยวเรามาดูครับอ่าสวัสดีครับผมโต้งหนองคายบาร์เบอร์นะครับวันนี้มาตัดผมฟรีที่โรงเรียน อย่างก็หาดคำบอนอ่าหาดคำบอนนะครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันเลยครับมาเลยอ่าเดินตามมาเลยครับ มาเลยเลยมาเลย
อ้ายก็หล่อเนาะ
รอยังแต่ลองดูลองตากล้องรอตากล้อง เออ อ่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศการเรียนการสอนของผมนะครับวันนี้พานักเรียนมาทั้งหมดห้าคนนะครับผม นี่เลยนะครับ ได้ฝึกตัดหัดจริงแบบนี้ทุกวันนะครับเรียนกับผมนะครับตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับถ้าใครสนใจอยากเป็นช่างตัดผมนะครับก็สามารถติดต่อขอสมัครเข้ามาได้เลยนะครับผมได้เรียนกับหัวจริงแบบนี้ทุกวันนะครับแบบนี้เลยนะครับผมวันนี้พานักเรียนออกหน่วยบริการตัดผมฟรีสองรอบนะครับรอบแรกที่โรงเรียนหาดคำบอนนี้นะครับแล้วก็รอบต่อไปก็คืออ่าที่ตลาดแจ้งสว่างนะครับผม เห็นไหมครับ โอเค